มาโตกันฉันมาแชทน้องแชทน้องไม่แชทน้อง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 ไม่แชทน้องแชทน้องสมิงหายไปตัวทิ้งถูกกระทิ้งหนีไปไม่ลาแต่กลั้นน้ำตาออกมาเตยออกมา เตย
ให้น้องแนะนำตัวหน่อย แค่ อ่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ วัฒน์ศิวดลครับพระเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะเห็นล่าสุดมีข่าวบอกว่าเราจะซื้อไมค์ซื้ออะไรสักอย่างนะ
ประเดิมวันนี้เลย
ใช่ครับประเดิมวันนี้เลย
เออ
แต่ว่ามีอุบัติเหตุนิดหน่อยคือหัวไมค์หัก
อ่า
เปิดออกมาหัวไมค์หัก
ค่ะ
ก็เลยพี่เขาก็เลยกำลังเอามาเคลมให้
ลงทุนไปเท่าไหร่คะกับอันนี้
110,000 บาท
อืม
เฉพาะไมค์
เออ
อ๋อโอเคขอโทษครับ
ทำไมเราถึงได้ตัดสินใจแบบลงทุนขนาดนี้คะ
ผมว่ามันเป็นเครื่องมือหากินของเรานะครับ
อืม
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง มันสร้างมูลค่าเพิ่ม
อืม
ให้เราเวลาเราอยู่หน้าเวทีอะไรเงี้ยครับ on stage มันจะดีกว่า
อ่า
เหมือนเราอยากมีไมค์ประจำตัวเราเองเพราะปกติใช้ไมค์วง
ใช่ครับ ใช่ ปกติก็มีไมค์ตัวเอง แต่ราคาก็ครึ่งแสนแต่นี่คือ
อืม อืม
ใช่ครับ ตัวนี้คือเกรดมาใหม่สุด ของชัวร์แพงสุดแล้วก็ดีที่สุด
อืม อืม
ใช่ครับ
คือมันเป็นยังไงครับถ้าใช้ตัวนี้แล้วมันจะเหมือนว่า
ไมค์มันดูดเสียง มันทำให้เสียงนุ่ม มี power มากขึ้นใช่ครับ
อ๋อ
มันก็ช่วยในการ save เสียงเรา
คือเหมือนเวลาเราร้องเราไม่ต้องตะเบงมากขึ้น่
ใช่ครับ ใช ใช่มันดูดเสียง
อันนี้แบบว่าทุ่มทุนจากมาลัยที่ได้เมื่อวันเปิดวงมาเลยหรือเปล่า
<chuckles>
เออ
ก็มีทั้งมาลัยเราแล้วก็มีแม่ๆบ้านฮักช่วยกันสนับสนุนใช่ครับ
เป็นไงบ้างเปิดวงที่ผ่านมาได้มาลัยล้นหลามขนาดไหนเขาบอกว่าอู้แต่ละคนได้แบบสนั่นหวั่นไหวเลย
พูดได้ไหมครับ <chuckles>
พูดได้พูดได้พูดได้
ได้พูดได้
ก็600,000กว่าบาท
โอ
ว้าว้
<chuckles> ใช่ครับ
เยอะมาก
ปีนี้มัน ปีที่แล้วได้เยอะกว่านี้นะ ปีนี้เหมือนหนึ่งเศรษฐกิจเรามันดิ่งเนาะแล้วก็
อ่า
แต่ก็บ้านฮักเรามันแน่นมันอบอุ่นได้ถือว่า
อันนี้
ได้เยอะนะเยอะเยอะอยู่ครับ
ถือว่าขึ้นแท่นเป็นแบบเบอร์หนึ่งของสาวน้อยเพชรแพงเลยไหมครับตอนนี้
โอ้ยสาธุสาธุ <chuckles>
เออ
ขอบคุณครับ แล้วก็ล่าสุดมาก็ เหมือนเราไปทำไปเสริมหล่อมาแหละ ไปทำจมูกนะครับเพิ่งได้เดือนเดียวมันก็เลยยิ้มอะไรยังไม่ได้บ้าง
อ่า
แต่ว่าทำมาปั๊บ มันมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะมากครับ มันเหมือนมันเสริมโงเ่เฮงมันเปลี่ยนโงเ่เฮงเราไปด้วย
แสดงว่าเราก็เชื่อเรื่องปรับโงเ่เฮงมูเตลู
ใช่ เชื่อครับ เพราะว่าวัดเป็นสายมูอยู่แล้ว
ใส่
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วโดยปกติเรามูอะไรยังไงเป็นพิเศษคะ
ก็มีพระพิฆเนศ
อ่า
แล้วก็มี พญานาคปู่ศรีสุโธ ใช่ครับสองอย่างหลักๆ
มีพระอาจารย์คนไหนนับถือแบบเป็นพิเศษไหมทางฝั่งอีสานบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยมีไปหาใครแบบเป่ากระหม่อมบนเลิศๆไหม
ค่ะ
ก็หม่อมเลิศสนวัดธรรมตั้งแต่ตั้งนานมากแต่ยังไม่มีโอกาสไปหาท่านเลยอยู่ที่มหาสารคาม
อา
ใช่ครับ มีครั้งเดียวนอกนั้นก็เหมือนเรา ทำบุญเสริมดวงไปทุกวัด
อา
อันไหนที่ดีเวลาเรามีเวลาว่างเราก็ไปนครปฐมเอยอะไรเงี้ยนครนายกเอยอะไรเงี้ยก็ไปครับมีเวลาว่าง
ขอย้อนถามไปกับการเปิดวงเพิ่งเปิดวงเนาะสาวน้อยเราเพิ่งเปิดวงเป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับของทางเราแล้วก็ทางวงแบบดีมากน้อยแค่ไหน
ดีมากครับมันพลิกขนาดเราอยู่มากับสาวน้อย6-7 ปีเนี่ยมันทั้งแดนเซอร์แข็งแรงขึ้นโชว์แปลกใหม่ขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ศิลปินมีแต่ เด็ดๆใช่มีแต่คุณภาพเข้ามาอยู่ครับ
ถือว่าเป็นปีทองของวงสาวน้อยไหมครับพี่
คิดว่านะเพราะว่าทั้งน้องอุ๋งอิงด้วยบอสโจด้วยแล้วก็มันเสริมทำให้วงสาวน้อยยกระดับมากขึ้นนะครับแล้วก็ศิลปินทุกคนก็อัปเกรดตัวเอง
เราเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรในวงบ้างเรามาอยู่ตั้งแต่แบบ6-7
ใช่ครับ
เออ
ปีมีพัฒนาการอะไรเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ทุกด้านเลย หนึ่งแสงสีเสียงเครื่องเสียงแล้วก็วิสัยทัศน์ของบอสโจนะครับมัน แปลกใหม่ทั้งรูปแบบการโชว์เอยเราพยายาม ให้มันล้ำเน้นอะไรที่มันแบบ วัยรุ่นเข้าถึงได้ง่ายขึ้นใช่ครับประมาณนี้
อย่างปีนี้ก็มีน้องอุ๋งอิงมาเสริมทัพกลายเป็นดาวของวงอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างแบบพอได้น้องมาแล้ววงมันเปรี้ยงขึ้นขนาดไหนบ้างครับ
ใช่ใช่ ก็ ถามว่าต่างเยอะเยอะ เยอะในที่นี้หมายถึงว่ากระแสตอบรับจากสาวน้อยก็ดีอยู่แล้วกับดีทวีคูณมากขึ้นนะครับทั้ง
อา
เขาเรียกอะไรอะงานทีวีงานต่างจังหวัดเงี้ยเยอะมาก
มีโอกาสได้เขาเรียกว่ามีโอกาสได้โชว์เยอะขึ้น
ใช่ครับ
อืมอันนี้ถามความขอย้อนถามความรู้สึกกับ drama ที่เกิดขึ้นหน่อยเพราะในฐานะที่เราเป็นหนึ่งในสมาชิกของวงที่ได้มีการเปลี่ยนแปลงย้ายสถานที่วันนั้นที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อวันแรกที่เข้ามาใช่ไหมครับ
ใช่
ก็เสีย self อยู่นะเพราะว่าเราตั้งใจมาแล้วทีนี้
กางเต็นท์หรือยัง
ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยรอแค่ขึ้นแสดงแต่พอมาสั่งยกเลิกกระทันหัน น้องๆแดนเซอร์สงสารแต่แดนเซอร์ที่เขา รับ job กางเต็นท์อะไรเงี้ย
อา
อะไรทั้งลงทั้งลังอะไรลงก็ต้องเก็บใหม่หมดเต็นท์ก็ขึ้น รถใหม่หมด คอนวอยอะไรเงี้ยก็เก็บเหล็กใหม่กว่าจะไปถึงกว่าจะได้เล่นก็เกือบ5 ทุ่มครับ สงสาร
แต่จริงๆ
น้องๆมากกว่า
ตอนวินาทีที่เห็นข่าวมันตกใจไหม
ตกใจ เพราะว่า ทั้งพาดหัวข้อหนึ่งแรง <chuckles> แรงไปแล้วก็ นะมันยังไง
เออ
มันมีเอ๊ะอยู่ข้างในเราก็แค่ติดตาม กระแสข่าวอยู่ว่ามันจะไปยังไงครับแต่ก็ผ่านมาได้แล้วแหละใช่
แต่วันนั้นแฟนๆยังตามไปให้กำลังใจ
ตามไปเยอะฝนตกด้วยแต่แฟนๆก็ยังเยอะเหมือนเดิมใช่ครับ
ให้ฝากผลงาน
ฝากผลงานหน่อย
ฝากผลงาน
ครับผมฝากผลงานซิงเกิลใหม่ล่าสุดนี่ครับจะถ่าย MV วันที่5สิงหา เอ้ย
5 ตุลา
อะไรกันยา
กันยาตุลา
5
เอา
5 ตุลาเนี่ย ฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับกลั้นน้ำตาออกมาเต้ยนะครับจะถ่าย MV วันที่5ตุลาคมนี้ครับอยู่ที่สมุทรสาครที่งานเลย
อ่า
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของวัฒน์ศิวดลเองครับผม
พอจะ sample ได้สักท่อนได้ไหม นิดนึงนิดนึง
ได้ครับ <laughs> มันทรมันซึมมันเศร้า มันทรมันซึมมันเศร้าจากที่เฮาสเตยหาวดองดองเปลี่ยนมาโศกกันยันว่าแชทน้องแชทน้องก็แชทน้อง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 ก็แชทน้องแชทน้องเสม็นหายไปทั่วคิงถูกเธอทิ้งหนีไปไม่ลาได้กลั้นน้ำตาออกมาเตยออกมา เตยเอย
โอเค
ขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
บ
หนึ่ง
แล้วเราหิวข้าว
ไม่นี่คืออะไรนี่คืออะไร
เมื่อเรามาทำข่าวหมอลำแล้วเจอพี่ๆแฟนคลับน่ารักมากชวนกินข้าวด้วย
แฟนคลับบ้านไหนบ้านไหน
บ้านพักศิวดล
บ้านนัทศิวดล
อ่า
เมื่อเราหิวข้าวแม่ก็เลยบอกว่า
เมื่อเราหิวข้าว
มีข้าว เหนียว10 กิโลนะคะตอนนี้
ข้าวเหนียว10 กิโลนะ
มีหน่อไม้ด้วยนะ หน่อไม้ก็มี
ได้ขอบคุณค่ะ
นี่
ได้เลย
นี่ข้าวปุ้นหนึ่งถังค่ะ
เออ ไม่มา นี่หนูสั่งได้เลยนะ
แจ่วด้วยนะจ๊ะ
นี่ที่เหล็ก
อาหารอีสาน แจ่วอีสาน
หมกหน่ออุ้ยหมกหน่อไม้
มันมีกระปุกหนึ่งใส่ปลาร้าอีกอันนึงไม่ใส่ปลาร้าดมดมดู
นี่ดู น่ากินมาก
อันนี้ล้าไหมเหมือนไม่ล้า
เมื่อเรา
ไปตอน
ทุกคนนี่ทุกคน
อันนี้กระเป๋า
นี่
กินเป็นตัวเลยเหรอ เอามาลัย เอาไปให้ช่วงที่เขาร้องกับออมแอมอ่ะ เอาบอกแอม เอามา เอามาอะไรมา นักข่าวงงไปหมดแล้ว แต่ไม่ใช่มาลัยใหญ่นะ
อร่อยมาก